ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ
เพลงเร็วครับ
เป็นเพลงไทยสากลใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเป็นกับสีสันแต่งเต็มหัวใจทั้งคืน
แค่เนี้ย
ร้องตั้งแต่ท่อนฮุก
เออ สากลที่ลูกสากล
เมื่อกี้ เดี๋ยวนี้นะเมื่อกี้หนูใช้แต่แขนข้างเดียวนะคะรู้สึกตัวไหม
ค่ะ
อืม
ว่าแขนข้างซ้ายไม่ได้เออข้างนั้นไม่ได้ใช้เลย
ค่ะ
นะคะค่ะ
สากล
ที่ sundown, the golden sunlight hit the blue sea,
เอาเพลงอื่นดีกว่า ค่ะ
paint the hill and you.
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
เพลง เพลงนี้ฟังแล้ว
How gentle is the rain that falls softly on the meadow. High, how upon the tree, serenade the crowd with the melody. Oh, oh, see, that's beyond the hill, the bright colors of a rainbow.
แบตหมดเหรอ
ไหนเพลงร็อกสิคะลูก
เอาผมไปไว้ข้างหลังให้หมดเลยสิคะเออเออ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที ตั้งแต่ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียง
ปลิ้นนะ
อืม
ภาพในความฝัน
อ่ะปิดท้ายด้วยลูกทุ่ง รู้แบบว่าร้องเมื่อกี้มัน
มันเวอร์ไป
ปลิ้น
ปลิ้นปลิ้นไป
เออนั่นแปลว่าจุดอ่อนเราอยู่ที่เพลงร็อก
ก็อาจจะ
กำลังมันยังไม่พอ
ลูกทุ่งครับ
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจ วัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
เดี๋ยวขอดูคะแนนนะ โอเค เคลียร์ละ ก็อย่างที่บอกนะครับ เรื่องเสียงร้อง ไม่สงสัย เนื้อเสียงดีนะครับแล้วก็มีเทคนิคการร้องอะไรค่อนข้างโอเค แต่สิ่งที่สงสัยก็คือเพลงบางแนวที่มันยังดู มีแผล
อืม
อืมมีตำหนิแล้วก็เรื่องของเรื่องของบุคลิกอะไรบางอย่างในการสื่อในการแสดงออกเนี่ย มันยังไม่ชัดเจนก็จะประกาศให้รู้ไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอีกเนาะ กรรมการลงความเห็นกันอย่างง่ายดายมากครับ คิดว่าน้อง ปิ๊กใช่ไหม โอเคน้องปิ๊ก เส้นทางการล่าฝันสำหรับ เอ เอฟ เจ็ด ของน้องปิ๊กก็คง จบลงแค่นี้
น่าเสียดาย
นะครับ
อืม
พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาอีกแล้ว เพราะเราเลือกให้น้องปิ๊กเข้าบ้านไปเลยมาเอาเลย
ก็บอกเราว่าวันนี้กรรมการใจดีเป็นพิเศษนะคะ รู้สึกว่านะ เพราะว่าแจกอีกแล้วค่ะบัตร Final Audition นะคะเข้าสู่รอบนั้นไปเลย เป็นยังไงบ้างน้องอะไรเอ่ย
ปิ๊กค่ะ
น้องปิ๊ก น้องปิ๊กเมื่อกี้นี้เหมือนเหมือนร้องไห้อ่ะ
ใช่แล้ว
คือทำไมเหรอ คือพี่เห็นน้องปิ๊กเดินไปแล้ว แล้วก็เหมือนมีคนไปตามกลับมา
ใช่ค่ะก็กลับไปแล้วก็คิดว่าแบบก็พี่เขาบอกว่าจะให้มาไปตามผลเอาเวลาโทรตามแล้วทีนี้คือพี่เขาโทรกลับมาบอกว่าอาจารย์อาจารย์จะให้มาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
หนูก็คิดว่าแบบอาจจะไม่ได้แล้วทีนี้พอเข้าไปอาจารย์เขาพูดแบบเหมือนว่าไม่ได้หนูก็เลยแบบตอนหลังอาจารย์บอกให้รับป้ายไปเลยก็แบบก็ดีใจก็เลยร้องไห้
อ๋อ คือพูดเหมือนขู่ๆว่าไม่ต้องมาอีกแล้วใช่ไหมโอ้แหมอาจารย์ใช้มุกนี้ตลอดเลยคณะกรรมการเรานะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือตอนที่เราร้องเนี่ยเราคิดว่าเราทำดีที่สุดไหม
ก็คิดว่าทำเต็มที่เท่าที่กับฝึกมานะคะทำเต็มที่มาก
อืม หนูมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ปีนี้มาเป็นปีแรกค่ะแต่ว่ามาเป็นวันที่สองค่ะ
อ๋อเพราะว่าเคยมาก่อนแล้ว
มาเมื่อวันเสาร์นี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่ะแล้ววันเสาร์เกิดอะไรขึ้น
ก็เมื่อวันเสาร์อาจารย์บอกว่าเอ่ออาจารย์ไม่ได้ติเรื่องร้องแต่ติเรื่องว่าไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอะไรมาเลยแล้วแบบคือที่ไม่ทำเพราะว่าแบบหน้าเป็นสิวแพ้เครื่องสำอางอยู่แล้วทีนี้
อ๋อ อ๋อ
อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้าเข้ารอบเข้าไปอยู่ในบ้านนี้แล้วก็คุณจะไม่แต่งหน้าแต่งตัวเลยใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยแบบอยากลองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ นี่แล้ววันนี้ก็กลับไป make up แต่งตัวนะคะ แต่งหน้าทำผมมาเรียบร้อย คือมันเหมือนกับว่าเป็นการสร้างลุคให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ
เนาะได้ร้องไปกี่เพลง
ได้ร้องไปสามเพลง
สามเพลง แล้วตอนที่ได้รับบัตรนี่คือตัวเองนี่ถึงกับน้ำตาไหล
ใช่ค่ะถึงกับน้ำตาไหลเลย
คือตอนแรกน้ำตาไหลเพราะว่าอาจารย์ขู่หรือเปล่า
คือตอนแรกยังยังไม่ไม่รู้สึกอะไรค่ะก็อาจารย์บอกว่าอ่าให้คือพูดเหมือนติว่าแบบคือต้องไปฝึกอีกนะหนูก็คิดว่าเออคงไม่ได้แล้วแล้วก็แบบอาจารย์บอกให้กลับบ้านไปแต่ว่าอาจารย์ทิ้งท้ายว่ากลับบ้านไปแต่กลับบ้านไปวันนี้ก็คือรับบัตรนี้ไปด้วย
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็เลยแบบมันดีใจมากแบบ
ฮะ อืม
มากๆเลยอะค่ะ
ปีนี้หนูอายุเท่าไหร่นะ
อายุสิบแปดปีค่ะ
สิบแปดตายละยังอ้อออยู่เลยนะโอ้โหอะถ้าอย่างนั้นพี่ขออนุญาตให้หนูโชว์ให้เพื่อนๆดูนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบบขอบุคลิกแล้วก็พลังเสียงว่าเออเราอาจจะไม่ต้องแบบว่าเป๊ะมากแต่ว่าขอให้เป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
sample ให้น้องดูหน่อยนะคะให้เพื่อนๆดู
ค่ะ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ
เก่งมากๆเลยนะ สมควรแล้วนะคะ กับบัตรใบนี้ The Final Audition นั่นเองนะคะ ยังไงพี่จะเอาใจช่วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บอกแล้วว่าวันนี้อ่ะให้หนูกลับไปได้เลยนะคะ ส่งน้องเลย คือวันนี้เนี่ยคณะกรรมการตัดสินใจได้ง่ายกว่า เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่ผ่านมากรรมการอาจจะแบบว่าโอ๊ยตายแล้ว คนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ มีโอกาสอีกไม่กี่ชั่วโมงรีบมา รีบมานะคะ แล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะมีใครได้ Final Audition อีกหรือเปล่าค่ะ